พระเยซูทรงอธิบายกลิ่นหอมอันหอมหวานของความศักดิ์สิทธิ์และอุบายของศัตรู 24 พฤษภาคม 2559 พระวจนะจากพระเยซูผ่านซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล แคลขอให้การประทับอยู่ของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ที่อ่อนโยนและกรุณาอยู่กับเรา ผู้ที่อาศัยอยู่ในหัวใจ หลังจากการนมัสการมาเป็นเวลานานพอสมควร ฉันเริ่มรู้สึกว่าจำเป็นต้องจัดพิธีศีลระลึก พร้อมกับอ่านพระคัมภีร์และสวดภาวนา แต่พระเจ้าห้ามฉันและตรัสว่า ฉันแค่อยากกอดเธอ แคล เป็นเวลาหลายวันแล้วที่ฉันต้องการเพียงแค่นี้ ฉันต้องการแค่กอดเธอเบาๆในอ้อมแขนของฉัน และโยกตัวเธอและดื่มด่ำกับกลิ่นหอมหวานของความรักที่ลอยมาจากเธอที่รัก ฉันแค่อยากอยู่ในสถานที่นั้นกับเธอ เหมือนปกติเมื่อพระองค์ชมฉัน ฉันมักจะปฏิเสธหรือสงสัยเมื่อได้ฟังเช่นนั้น พระองค์ตอบฉันว่า อย่าทำให้ฉันเจ็บใจเพราะความไม่เชื่อ ฉันต้องการกอดเธอและสูดกลิ่นหวานที่ออกมาจากจิตวิญญาณของเธอ เมื่อเราอยู่ด้วยกัน ฉันสัมผัสได้ถึงสิ่งที่พระองค์กำลังพูดถึง ราวกับว่าฉันถูกห่อด้วยสายไหม แต่พระเยซูฉันยังโกรธอยู่ท่ามกลางนิสัยแย่ๆอื่นๆอีกมากมาย ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่หัวใจของเธอ หัวใจของเธอคือการทำให้ฉันพอใจ และเธอก็ทำให้ฉันพอใจ แคล ฉันเริ่มร้องไห้ เพราะฉันไม่เห็นตัวเองเป็นแบบนั้นเลย เพราะเหตุนี้เราจึงต้องบอกท่านว่าในจิตวิญญาณของท่านมีความหวาน ใช่แล้วเราต้องบอกท่าน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่จดจ่ออยู่กับความเครียดแค้นมากเกินไปเมื่อเกิดขึ้น แต่ท่านจะเห็นว่านั่นไม่ใช่ความเอนเอียงของหัวใจของท่าน พวกท่านหลายคนลูกๆของเราเป็นที่พอพระทัยของเราอย่างยิ่ง กลิ่นหอมอันหอมหวานของความศักดิ์สิทธิ์แผ่ออกมาจากตัวท่าน หลังจากที่พระองค์ตรัสเช่นนั้น ฉันเห็นบางอย่างแบบนั้นเมื่อเราเต้นรำกัน ดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นหอมลอยออกมาจากหัวของฉัน และนั่นคือจุดที่พระเยซูทรงวางแก้มของพระองค์ ใช่แล้ว มีกลิ่นหอมเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ยอมจำนนต่อฉันอย่างต่อเนื่อง กลิ่นหอมหวานและปลอบโยนฉัน มีมากมายเหลือเกิน ฉันเข้าใกล้ไม่ได้ด้วยซ้ำ พิษของความเครียดแค้นรุนแรงมากจนฉันทนอยู่ใกล้ไม่ได้เลย ประชาชนของฉันทุกคนจงระวังอย่าให้กลิ่นของความเครียดแค้นออกมาจากความคิดของคุณ ใช่แล้วกิจกรรมของสมองของคุณส่งกลิ่นหอมนี้ออกมา เมื่อมันหอมหวานมันก็เหมือนกับว่าฉันกำลังเดินผ่านสวนที่ได้รับการดูแลอย่างดี เมื่อมันเป็นพิษ มันก็เป็นกลิ่นของความตายและเนื้อหนังที่เน่าเปื่อย คุณแทบไม่เข้าใจเลยว่ามันเลวร้ายขนาดไหน พระเยซู คุณต้องการพูดอะไรกับเจ้าสาวของคุณวันนี้ อดทนไว้ อดทนไว้กับของขวัญที่ฉันมอบให้คุณ อดทนไว้กับการเจิมน้ำมัน อดทนไว้กับความฝันและนิมิต อดทนไว้กับช่วงเวลาที่แสนหวานของเราด้วยกัน อดทนไว้ อดทนไว้อย่าปล่อยให้ศัตรูเข้ามาและลากคุณไปสู่ความไม่เชื่อ พระองค์กำลังขโมยจากคุณผ่านความโกรธ ความขมขื่น ความเครียดแค้น และความกลัวโง่ๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในอารมณ์ของคุณ ศัตรูกำลังขโมยจากคุณ พระองค์ต้องการพรากความหวานของคุณ การมีอยู่ของคุณกับฉัน และความอุดมสมบูรณ์ที่ฉันเติมเต็มคุณไป พระองค์ชอบปลุกเร้าความโกรธเพื่อดูดพลังของคุณ ก่อนที่คุณจะเริ่มวันใหม่หรือทำโครงการให้เสร็จ หรือสวดอ้อนวอนให้เสร็จ พระองค์ชอบที่จะนอนอยู่ข้างหูคุณ ทำให้คุณโกรธหรือกลัวจากนั้น ก็ดูดพลังทั้งหมดที่คุณวางแผนไว้สำหรับวันนั้น ไปจากคุณ และคุณก็วิ่งไปจัดการกับสิ่งล่อลวงเหล่านี้พระองค์ฉลาดมากและทรงรู้ว่าต้องกดปุ่มไหน เพราะตัวแทนของพระองค์ ปีศาจคอยสังเกตคุณและจดบันทึกตลอดเวลา น่าสนใจอีกครั้งที่พระเยซูทรงนำเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะฉันเคยมีวันที่เป็นแบบนั้น ฉันมีวันที่เป็นแบบนั้นติดต่อกัน2 วัน ซึ่งฉันอารมณ์เสียและมันครอบงำฉันตลอดทั้งวัน พระเจ้ากำลังตรัสกับฉันจริงๆ สิ่งต่างๆที่ฉันคิดว่าไม่ควรเรียกร้องความสนใจมากกว่านี้ กลับดึงฉันให้ห่างจากคำอธิษฐานและคำสอนอย่างกระทันหัน ฉันเริ่มหงุดหงิดมากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งฉันไม่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้อีกต่อไป และฉันต้องหาสิ่งอื่นมาจัดเตรียม แต่ถึงตอนนั้นความโกรธก็ทำให้ฉันหมดแรง และไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่เมื่อฉันอารมณ์เสียพลังงานของฉันก็หมดไป และฉันก็เดินกระเพกไปตลอดทั้งวัน แทนที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ จากนั้นฉันต้องจัดการกับความรู้สึกผิด เพราะฉันปล่อยให้ความใจร้อนและการตัดสินของตัวเองครอบงำ สิ่งที่เธอกำลังอธิบายอยู่ที่รักของฉัน เป็นวิธีที่ซาตานฆ่า ขโมย และทำลาย มันทำให้เกิดความเข้าใจผิด จากนั้นก็เกิดความโกรธ ความแปลกแยก การตัดสิน ความรู้สึกผิด และเมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาที่ไม่ได้ตั้งใจยาวนานนี้ คุณก็สูญเสียความคิดริเริ่มและความสงบสุขไปตลอดทั้งวัน เพื่อทำสิ่งที่มีประโยชน์อย่างแท้จริงในอาณาจักรของพระเจ้า จงตระหนักถึงวิธีที่มันทำงานผ่านลูกน้องของมัน ครอบครัวที่รัก จงตระหนักถึงมันและหยุดมันตั้งแต่ต้น ร้องเรียกฉันว่าพระเยซูโปรดช่วยฉันจากความชั่วร้าย แล้วฉันจะมาช่วยคุณ สิ่งนี้ต้องใช้การควบคุมตนเองและวินัย วิธีที่พลวัตการบรรเทาทั้งสองนี้ ถูกประนีประนอมโดยเจตนาโดยแผนการของศัตรู คือความเหนื่อยล้าและข้อจำกัดด้านเวลา หรือเส้นตาย คุณรู้สึกราวกับว่า คุณต้องทำให้เสร็จภายในเวลาใดก็ตาม และเมื่อเกิดการขัดจังหวะและสิ่งที่ทำให้เสียสมาธิ คุณจะรู้สึกตึงเครียดและขุ่นเคือง เมื่อคุณเหนื่อยล้า คุณจะคิดไม่รอบคอบ ความกลัว ความเจ็บปวด การขัดจังหวะไม่รู้จบ หากได้รับอนุญาตจะถูกใช้เพื่อทำให้คุณหมดแรง จากนั้น คุณทำผิดพลาดครั้งใหญ่ขึ้น และต้องกลับใจและใช้เวลามากขึ้นในการควบคุมความเสียหาย ซึ่งผลักดันคุณให้ห่างไกลจากเป้าหมายมากขึ้น จงตระหนักไว้ลูกๆของฉัน จงตระหนักไว้ศัตรูของคุณฉลาดมาก แต่ถ้าคุณอยู่ในความรักของฉัน อดทนเสมอ ให้อภัยเสมอ ปฏิเสธที่จะตัดสิน เข้าใจว่าฉันยอมให้สิ่งเหล่านี้มาควบคุม และทดสอบคุณในคุณธรรม หากคุณยังคงมองเห็นภาพที่ฉันควบคุมทุกสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าคุณอย่างต่อเนื่อง ฉันจะคืนความสงบสุขให้กับคุณ ได้ก่อนที่มันจะทำให้คุณเสียเวลาไปทั้งวัน ตอนนี้ฉันขออวยพรให้คุณด้วย จงมีจิตใจเข้มแข็ง อดทน และรู้จักประมาณตน จงยึดมั่นในสิ่งดีๆที่ข้าพเจ้าฝากไว้กับท่าน อย่าให้ใครมาขโมยไปจากท่าน และโปรดจำไว้ว่า ข้าพเจ้ากำลังจะมาในเร็วๆนี้